วันนี้ผมก็อยู่ในโลกที่มัน แปลกๆ จะบอกว่าแปลกก็ไม่ใช่ เพราะมันคือ โลกที่เราอยู่กันมาเนิ่นนานละ ว่ากันว่าเราอยู่มาหลายภพหลายชาติ และ สุดท้ายมันก็เป็นโลกที่สมมุติขึ้นมา เราอยู่กับโลกที่มีความสุขแบบชั่วครั้งชั่วคราว เรามีความสุข เพียงแค่ ไม่กี่ชั่วโมง แต่เรามีความทุกข์แบบยาวนาน หรือแทบจะเรียกได้ว่าเป็นความทุกข์ถาวร เราเกิดมา มันก็เต็มไปด้วย สิ่งที่ มัน ต้อง ต้องควบคุมไม่ได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของผมเองที่จะต้องสูญสลายหายไป ไม่ว่าสิ่งที่ผมไขว่คว้าหามาได้ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน การเรียน ความรัก ต่างๆเหล่านี้ สิ่งของอะไรก็แล้วแต่บ้านรถยนต์ อุปกรณ์ เครื่องประดับ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ มันอยู่กับผมชั่วครั้งชั่วคราว แล้วมันก็ หายไป แม้เราจะไม่อยากให้มันหายไปนะ มันจะพัง พอมันพังเราก็ ต้องเอาไปซ่อมหรือซื้อใหม่ หรือแม้กระทั่ง ตอนที่มันยังไม่พังเราก็เฝ้าทนุถนอมดูแลประคับประคอง ไม่ให้มัน บุบสลาย เหล่านี้ มันทำให้จิตใจผมไป เกาะเกี่ยว ว้าวุ่นกับสิ่งของนอกตัว ได้หลายเรื่องเลย บางทีปัจจัยภายนอกต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ สถานที่ต่างๆ มันเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกเหนือจิตใจของผม แต่ผมก็สารภาพว่า ผมก็ไปยึดโยงเอามันนั่นแหละ เพื่อหวังว่า ไอ้สิ่งของภายนอกต่างๆน่ะจะมาเติมเต็มหัวใจของผม ให้ ให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในท้ายที่สุด มันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นน่ะ คือช่วงแรกผมเข้าใจว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น แต่พอ เวลาผ่านไปในช่วงชีวิตหนึ่ง มันกลายเป็นว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นน่ะ มันไม่สามารถที่จะมาเติมให้หัวใจเราเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ พอมัน ได้มา มันจะดีใจแค่ชั่วครั้งชั่วคราว มันจะดีใจอยู่ประมาณสัปดาห์หนึ่ง เดือนหนึ่งปีหนึ่งและมันก็จะเบื่อสิ่งนั้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะวิเศษแค่ไหนมันอาจจะเป็นนาฬิกาหรูเป็นรถหรูเป็นคนรักที่น่ารัก เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ ได้มาช่วงแรกๆมันจะดูพราวมากเลยมันจะดูดีดีมหัศจรรย์มากเลยแต่สักพักมันจะดูธรรมดา แล้วมันก็ไม่ได้สร้างชีวิตชีวาให้ขนาดนั้น แล้วผมเองก็สารภาพอีกครั้งว่า ผมก็หลงไปอยู่กับเรื่องราวเหล่านี้มาซะเนิ่นนานจนกระทั่ง ผมได้มีโอกาส เห็น เรื่องหนึ่งที่มันย้อนแย้งและมันสวนทางกับสิ่งที่เรียกว่าโลกสมมุตินั่นก็คือโลกวิมุตติ ที่เน้น การเกื้อกูลมากกว่าการกอบโกยเข้ามา มันเน้นการแบ่งปัน มากกว่าที่จะเป็นของฉันเพียงลำพัง มันเน้นที่จะเห็นผู้คนมีความสุข มากกว่าเห็นเพียงแค่ตัวเอง อยู่อย่างสงบ มันเหมือนว่า โลกที่เรา ไม่ได้ปรารถนาอะไรมากมาย กลับมีจิตใจที่สงบเยือกเย็นได้มากกว่าจิตที่ อยากโน่นอยากนี่ มาก จนเรียกว่าโลภมาก ก็เป็นไปได้ นั่นแหละสิ่งที่ผมพยายาม ให้เวลากับตัวเองว่า ถ้าผมเดินทางไปในเส้นนี้ แนวทางนี้โรดแมพนี้ถนนที่ผมเลือกว่าขอให้จิตใจสงบ มากกว่ามีวัตถุครอบครองเยอะ มันจะเป็นยังไงนะ ก็ ลองพิสูจน์ไปด้วยกันนะครับว่า เส้นทางสายนี้ ของผมของคุณคุณ จะเป็นยังไง